ผู้คนก็คงคิดว่าผมนี่ เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เพี้ยนนะฮะ เพียงแค่เก็บเรื่องราวชีวิตต่างๆเอาไว้ ในวันอาทิตย์ นุ่นที่ออสอยู่นู่นนะออสหอนาฬิกา ออสก็มีหน้าที่เดิน นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทักทาย อ่าคุณนางหน่อย วันนี้คุณนางมาหรือเปล่า โอ้มาที่นี่นะต้องมาทานส้มตำ ถาดของคุณนาง อาหารอีสานรสแซ่บ วันนี้ เป็นไงขายดีเปล่า น้องนางขายดีเปล่า ฮะ
ตอนนี้แกเงียบๆอยู่
เงียบๆอยู่เนาะ
ตอนเย็น
เฮ้ยแต่เมื่อวานนี่หยุดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ไปธุระ
ไปธุระ วันมีตลาดนัดที่จะหยุดเนาะแถวนี้เนาะส่วนใหญ่
เป็นบางร้าน
เป็นบางร้าน
ปกติหนูก็ขายอยู่ดีเมื่อวานติดธุระ
อ่าโอเค
จ้า
ถ้าหากตัวผม มีคล้ายๆเข็มไม้ฮะ เราจะรู้เลยว่าผมเดินทาง มากี่ร้อยเมตรแล้ววันนี้ ถึงกิโลเมตรหรือยังอ่า นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีพี่น้องอุบลราชธานีเราอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้สวัสดีพี่น้องอุบลราชธานีเฮา เออบ่ได้แวะมากิน เดี๋ยวไปเบิ้งน้องไส้ก่อนให้มันไปขายของ เดี๋ยวขายได้ถึงมากิน อ่าเดี๋ยว หาน้องเอียดของเราเนี่ย เอียดขายคนเดียวสุดยอดมาก วันนี้เหลือไก่ประมาณเจ็ดตัว
กินไก่ไหมพี่
อ่าแต่ขายไปแล้ววันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า หกเฮ้ย จริงเปล่า
จริงค่ะ
หกสิบตัว ขายที่เดียวนี่นะไม่ไม่รวมกลางดงนะ โอ้โห หกสิบตัวลองคิดดูดิคูณเข้าไปดิ หกสิบคูณร้อยยี่สิบหกพันเจ็ดพัน โอ้โห ส่วนผมไม่รู้ขายกัญชาได้กี่ต้นเนี่ย
อ๋อนี่เอากัญชามาขายแล้วพี่
ไม่ไม่น้องชายน้องชายไป
ขายที่ไหนคะ
หน้ามว ฝั่งโน้น
อ๋อ
โอ้นี่ขนมนะเจ้าใหม่แน่เลย
ใช่
อืม เหรออร่อยด้วยเหรอ
อร่อยด้วย
โอ้โห แล้วไข่นี่ยังไง
ฮะ
ขายไข่ด้วย
เปล่าไข่แล้วก็เอามาทำขนม
ค่ะค่ะมาทำขนมอะค่ะ
ก่อนดี ขายชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
อย่างอย่างเนี้ยชิ้นละสิบค่ะ อันนี้สามสิบห้า
อันนี้สามห้า
เนี่ยเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้นะมามวกเหล็กนี่นะ ก่อนจะถึงหอนาฬิกา ถึงไปรษณีย์ถึงออมสินแวะเข้ามานี่ฮะ เออแวะเข้ามา นี่ครับ อืมนี่ถ้าใส่กัญชาด้วยน่าจะโอเคนะเนี่ย บราวนี่เนี่ยมันต้องใส่กัญชาหน่อย
มีค่ะ มีมีเขามีทำแบบขนมกัญชา
ใส่ใบกัญชาโรยหน่อย
เป็นเป็นแบบบราวนี่ค่ะ
เออ อันนี้ยังไง
นี่เขาให้หนูมาชิมเหมือนกัน
โอ้ดีมากแม่น้องสาวเรานี่รู้ใจกันจริงๆเลย
เขาให้ เอาพี่เอาชิมเลยชิมแล้วอร่อย
หนูชิมแล้วเหรอ
พวกหนูชิมกันแล้วพี่
เหรอ
ชิมสองอันเลย
สองอันเลยนะโอ้โห
อ่า